สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมมีโอกาสดีครับที่จะได้มาที่บ้านตะดอบแห่งนี้นะครับผมเป็นบ้านที่ว่าถามว่าบ้านนี้มันไม่มีในสัญญาไม่มีในงานของเรานะครับผมแต่ว่าเป็นบ้านที่ เราให้เงินครับทางโรงเรียนเขาบริหารเอง สืบเนื่องจากที่ผอ.วิชุราชัยชาญนะครับผอ.โรงเรียนบ้านตะดอบนะครับท่านเองก็ได้ปล่อยคลิปคลิปหนึ่งมาว่ามีลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งนะครับเดือดร้อนเนื่องจากว่าเขา มีแต่ตาคนเดียวเมื่อก่อนเขาอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็มาเรียนที่นี่นะครับแต่ว่าเด็กไม่ค่อยน้องเขาไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนเพราะว่าบ้านเก่าของเขาเดี๋ยวเราจะมีในคลิปนี้ให้ดูนะครับว่าเป็นบ้านที่แบบว่า มันไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรเลยมีไม่มันเป็นบ้านสมัยเก่ามากๆครับลองดูในคลิปแล้วกันนะครับว่าผมก็เลยคิดว่าเราเองก็คือเราเป็นคนที่นี่นะครับผมเป็นคนศรีสะเกษที่นี่ผมเกิดที่นี่แล้วก็สมัยก่อนบ้านผมเองก็ไม่ได้ร่ำรวยมากมายนะครับก็คือบ้านผมเองก็คือหลังคาก็มุงด้วยเขาเรียกอะไรใบตองนะครับด้านซ้ายขวาด้านหลังก็ใบตองเวลาหน้าฝนแบบนี้มารั่วทุกตรงเลยครับเราเองก็แบบเรามีพอมีกำลังทรัพย์อยู่อันนี้อยู่ก็เลยว่าก็เลยประสานงานกับท่านผอ.ครับก็เลยมาช่วยกันทำบ้านหลังนี้นะครับผมเรามาดูกันครับบ้านหลังนี้ว่าเป็นยังไงครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูชีวิตของน้องเขาแล้วก็ของคุณตาเขานะว่าทำอาชีพอะไรยังไงนะครับผมมาดูกันได้เลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวคุณตาจะพามาชมบ้านคุณตาเนาะ
ครับ
คุณตาได้บ้านหลังใหม่แล้วครับ
ครับ
ดีใจด้วยนะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผม เมื่อก่อนคุณตาครับห้องน้ำเก่าอยู่ตรงนี้เนาะคุณตาเนาะห้องน้ำเก่าอยู่ตรงนี้ครับผม
ครับทางเขาอยู่นี่นะ
ดูนี่เนาะครับผม
ครับ
นี่ครับบ้านคุณตาก็สีเขียวครับสดใสครับผม
ครับ
แล้วก็สมัยก่อนนะครับคุณตาจะมีอาชีพขายเสียมเนาะคุณตาเนาะ
ครับครับ
นี่แบบนี้ครับนี่คุณตาก็คือนี่วางไว้อยู่นี่คุณตา
อืม
ก็เดี๋ยวก็เสร็จภารกิจอันนี้แล้วก็เดี๋ยวไปขายครับท่านผู้ชมคืออาจจะอุดหนุนคุณตาได้นะครับคุณตาแบบนี้กี่บาทครับแบบนี้
ครับ
เสียมแบบนี้
ขาย30 บาท
30 บาท
ครับ
โอ้ยถ้าเกิดมีคนสนใจติดต่อผ่านเราก็ได้นะผมถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจอยากอุดหนุนคุณตานะครับ30 บาทครับให้คุณตามีเงินเลี้ยงหลานสาวหนึ่งคนนะครับที่อยู่อาศัยอยู่คุณตาเนี่ยครับผม
ครับ ครับ
ติดต่อที่เบอร์063นะครับ789 9666นะครับเป็นคน
ครับ
มา ผ่านมาทางนี้ให้ก็ได้นะครับคุณตาก็จัดส่งได้นะแบบนี้ก็จัดส่งได้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
30 บาทเองครับผมนี่ครับเสียมแบบนี้เลยครับเพราะว่าบ้านตะดอบแห่งนี้นะครับผมเป็นดินแดนแห่งการตีเขาเรียก ตีจอบตีเสียม
ครับ
ตีมีดเนาะคุณตาเนาะ
มีมีดครับ
อย่างอื่นถ้าเกิดเขาสนใจก็หาให้ได้เนาะตาเนาะ
ครับ
นี่ครับนี่ครับของคุณตานี่วางไว้แบบนี้มีหลายไซส์นะครับมีแบบใหญ่แบบเล็กครับนี่อันนี้เป็นแบบเล็ก
อันใหญ่ อันร้อย
มินิมอลอันนี้แบบใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่งครับผม
มันใหญ่100
อันนี้100
ครับ
อันนี้30โอ้อันนี้ถูกดีนะ <laughs> คุณตาชื่อคุณตาอะไรนะครับผม
มันนายมั่นสารญาติ
มานายมั่นครับผมนายมั่นเนาะ
ครับ นายมันสารญาติใช่ไหมครับ
อ๋อนายมั่น ภายในก็ มีไฟมีห้องน้ำเรียบร้อยนะครับผมนี่เนาะ
ครับ
นี่ครับผมมาดูการข้างในกันครับผม นี่ครับนี่คือเป็นการรีวิว อีกประสบการณ์หนึ่งผมเลยครับผมนี่ครับนี่เป็นห้องรับแขกเนาะห้องรับแขกห้องนอน2ห้องครับผมแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
มีห้องน้ำด้านหลัง
ครับ
เมื่อกี้ที่เขาเอาเข้ามาก็จะเป็นระเบียงครับ คุณตาดีใจเนาะได้บ้านใหม่แล้ว
เขาดีใจแรงฮะ
อ๋ออันนี้หลานสาว
หลานสาว
น้องชื่ออะไรนะฮะ
ภาวนีค่ะ ชื่อเล่นอัญชัน
น้องภาวินีนะครับผมนี่คือเป็นหลานสาวที่คุณตาเอามาเลี้ยงไว้ครับผมก็คืออยู่แค่2คน
ครับ
นี่ครับ
ห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำก็อยู่ได้แล้วครับ อันนี้ห้องนอนต่างๆก็ดูกันได้นะครับผม
โชคดีมากนะตาเนาะ
ครับ
ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาสร้างบ้านให้เนาะ
ครับดีมากที่สุด
ก็เป็นบุญเนาะร่วมชาติกัน
ครับ มีบุญเป็นบุญเป็น
ครับผม สังคมน่าอยู่มากขึ้นก็เพราะว่ามีคน
ครับ
เห็นความสำคัญของก็ถือว่าเป็นบุญ
ครับ
ร่วมกันนะครับคุณตาได้มีที่พักพิง
ครับผมไอ้หลังนี้นะครับงบประมาณตอนนั้นที่โรงเรียนเขาทำให้นะครับ
ครับ
140,000 บาทนะคุณตาเนาะ
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ cover หรอกครับเพราะว่ามีค่าแรงค่าอะไรก็คือต้องขอบคุณโรงเรียนนะคุณตาคือต้องขอบคุณโรงเรียน
อะไร
โรงเรียนนี่ที่ผอ.เพิ่นมาทำให้นะ
เรียนแต่ดาววิทยา
อ๋อพอเรียนตลอดครับเพิ่นผู้ประสานงานก็ช่วยทางด้านค่าแรงส่วนเกินเลยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ได้บ้านใหม่แล้ว
ครับ รู้สึกดีใจมากๆแล้ว
ดีใจมากๆเลย
ครับ
หลังนี้คุณตาอยู่กี่คนนี่
อยู่สองคนกับหลานสามคน
สองสามคนครับผมตอนนี้อยู่สามคน
กับพี่คนนี้เดี๋ยวนี้เขามาอยู่ 2-3 วันนี้ละ
อ๋อลูกสาวบ่
ลูกหลานสาวนี่ละ
หลานสาวอีกคนหนึ่งบ่
พี่คนนี้ละ
อ๋อก็คือว่าตอนนี้คุณตาต้องแบกภาระหลานสองคน
ครับ
อ๋อไปทำงานอยู่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็อยู่ด้วยกันได้ก็อันนี้ไปแล้วก็
ไปครับ จะแบกภาระเหมือนกันนั่นละ
แบกภาระก็นี่ไป
ก็ขอเงินน้ำตาทุกวันเหมือนกันละ
<laughs> คุณตาก็ขายเสียมแบบนี้ไปเนาะ
ฮะ
แล้วคุณตายังไปขายได้อยู่ครับแบบนี้ยังปั่นจักรยานไม่ได้เนาะ
ผม เคยตังมาเลยผมก็ไปขายวันนี้ถ้าไม่ มาผมก็จะไปขายวันนี้นะ
โอ้โหขายดีไหมคุณตาแบบนี้ขายดีไหม
พอได้ขายอยู่
พอได้ขายเนาะ
พอได้ขายอยู่
โดยเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งนี่เท่าไหร่ครับคุณตาเนี่ยได้ขายได้
นี่ก็ได้เข้าบ้านหนึ่งยังเชื่อก็ได้2-3 เล่ม
สองสามเล่ม
ครับบางคนก็มิดเข้าไปบ้านไม่มีคนอยู่บ้าน
คนไม่ค่อยมี
ครับเขาไปขายไปรับหน้ามืด
ก็ อ๋อเขาประจำหน้าเหมิดครับผมแบบนี้เขาต้องตามไปขายอยู่ตรงหน้าครับ <laughs> ก็ช่วยคุณตาแล้วก็หลานๆเนาะเพราะวันนี้เนี่ยครับพวกเราเองก็คือได้อย่างในผมศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะก็ได้
ครับ ครับ ร้านนี่ละ ครับ
ก็คือเราได้ส่งมอบสิ่งหนึ่งที่ให้คุณตาก็ถือว่าบ้านก็ดีกว่าเก่าขึ้นมาเนาะมีรั้วรอบขอบชิดมี
ซื้อ ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆเท่าแก่ใหญ่
ขอบคุณหลายๆเนาะครับผม
ครับอายุ100 ปีเด้อเท่าแก่ใหญ่
สาธุสาธุครับคุณตาสาธุคุณตาก็เช่นกันเนาะ
100 ปีเด้อ ครับ
คือการครับก็ให้ขายของดีๆแล้วก็อายุ
ครับครับ
ยืนดูแลลูกหลานต่อไปครับผมมีวาสนาต่อกันได้มาช่วยเหลือกันเนาะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ครับผมวันนี้คุณตามีอะไรจะฝากกับแฟนคลับของช่องผมไหมครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับบอกทุกคนได้เลยครับผม
แบบ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ผมจะเอาเสียงฝากให้หมดทุกคนละหัวหน้าก็ได้
ครับผม
เฮ็ดทางให้ผมจะมีได้1,000 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน
ครับผมสาธุนะสาธุสาธุ
สาธุได้อายุคนนี้ผู้ใดเฮ็ดดีผู้นั้นต้องดีละ
ครับผม ครับผม
ช่วยเหลืออยู่หันเทวดาคุ้มครองหมดทุกคน
ครับผม ครับขอบพระคุณคุณตาครับวันนี้ครับผมขอบพระคุณครับผมคุณตาครับผมครับ
ครับ ครับ ครับครับ
หนูมีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้หนูได้บ้านใหม่แล้วนะครับได้บ้านใหม่เดียวกับบ้านเก่าอีกที่มีห้องน้ำที่ผุพังแบบ ปิดประตูก็ไม่ได้บ้านก็ปิดประตูไม่ได้มีแต่ลมมีแต่อะไรเข้ามาวันนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกดีใจค่ะและขอบคุณมากๆค่ะที่ทำให้หนูถึงมีวันนี้ค่ะ
ครับผมก็คืออย่างเราเองก็คือเราก็หวังแต่ว่าหนูจะตั้งใจเรียนหนังสือเหมือนที่คุณครูเขาบอกถูกไหมคะแล้วหนูความใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรเอ่ย
ค่ะ นักพยาบาลค่ะพยาบาล
โอเควันนี้ไอ้วันนั้นก็คือเห็นวันที่เรามาทำที่บ้านก็คือน้องเขาอยากเป็นพยาบาลเนาะเราก็จะว่า เด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับคือเขาก็มีความฝันแล้วก็มีความหวังก็คืออย่างเราก็สามารถ สร้างได้ภาพนี้ให้เขาเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็น้องเรียนอยู่ที่ไหนนะครับ
ตะดอบวิทยาค่ะ
อยู่ชั้นมไหนเอ่ย
ม.2ค่ะ
มสองเนาะแล้วก็คืออย่างนี้หนูอยู่กับคุณตาคุณตาก็เลยเอามาเลี้ยงไว้นะครับเมื่อก่อนคุณตาอยู่คนเดียวก็ไม่มีอะไรเอาหมายถึงว่าอยู่บ้านเองก็ได้แต่ว่าพอมีหลานสาวมาปุ๊บบ้านก็ต้องมีรั้วรอบขอบชิดขึ้นนะครับผม
คุณตาค่ะ อยากขอบคุณคนที่มาช่วยหนูค่ะช่วยทุกเรื่องทั้งการเรียนเรื่องบ้านแล้วก็ที่เป็นกำลังใจให้หนูค่ะจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ที่ให้คำปรึกษาหนูทุกเรื่องค่ะ
นั่นแหละครับขอยืนชัยชาญครับเป็นผู้ประสานงานเรื่องนี้นะครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับในคลิปนี้ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมนะครับถึงว่าอันนี้คือเป็นรีวิวที่ขอบอกว่าเป็น special เป็นพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนะครับน้องอะไรนะจำไม่ได้ละ
อัญชันค่ะ
<laughs> น้องอัญชันครับผมเพราะว่าอย่างสมัยก่อนอย่างผมเองก็คืออย่างกว่าจะมีศรีสะเกษสร้างบ้านในวันนี้ ผมเองก็คือมีชีวิตไม่ต่างจากเขาเท่าไหร่ครับเราเป็นเด็กบ้านนอกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่ว่าเรามีความฝันเรามีความหวังครับแต่ว่าสมัยก่อนนู้นเราก็ ไปกับติ้นถีบเนาะวันหนึ่งเราได้ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ได้กลับมาช่วยสังคมบ้างได้ไปกับมาช่วยคนนู้นคนนี้ตามอันนี้บ้างนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผม